ล้วงเท่าไหร่แล้วไม่ขาดนะครับ แล้วล้วงเท่าไหร่มันถึงขาดนะครับ ขาดแล้วทำยังไงนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะเกี่ยวกับลูกค้านะครับที่ส่งแคร้งเวฟ125มาล้วงนะครับ มีลูกค้าหลายๆคนถามว่าล้วงเท่าไหร่แล้วไม่ขาดนะครับ แล้วล้วงเท่าไหร่มันถึงขาดครับ ขาดแล้วทำยังไงนะครับ ก็วันนี้ครับผมช่างอ้อมนะครับ ก็จะมา แนะนำแล้วกันครับสำหรับคนที่ คิดจะทำเวฟ125ว่าตอนนี้กระแสมันแรงมากนะครับ มาแรงมาก125นี่เอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ มีทำทุกวันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีวาล์วด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับแคร้งนะครับ อันนี้จะเป็นแคร้ง125เดิมๆครับ ลูกค้าก็เอามาล้วงนะครับ คือ step ที่ลูกค้าต้องล้วงก็คือลูก 58 มิลขึ้นไปนะครับ ลูก 58 มิลที่ต้องล้วงเพราะว่าปลอกมันจะต้องใหญ่นะครับ ปลอกมันจะต้องมีถึงประมาณ 62 63 64 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำการล้วงแคร้งตัวนี้เพราะว่าแคร้งเดิมอ่ะมันแค่ประมาณ 60 ไม่เกินนะบางตัวก็ 59 ครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการล้วงแคร้งนะครับ ก็ถ้าเป็นลูก 59 มิลนะครับ หรือ 58 มิลนะครับ หรือ 57 มิลผมแนะนำให้ล้วง 57 ขึ้นไปดีกว่า ให้ล้วงแคร้งดีกว่าครับล้วงแคร้งเป็นสัก 62 นะครับ หรือ 63 ได้ลูก 57 นะครับ ส่วนลูก 58 มิลครับ ขึ้นไปยังไงก็แน่นอนต้องล้วงแคร้งอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ล้วงปลอกมันจะบางมากครับ ถ้าปลอกบางมันก็อาจจะทำให้ปลอกมันแตกง่ายนะครับ ก็ วันนี้ครับก็จะอธิบายนะครับ สำหรับ แคร้งเดิม 125 นะครับ ถ้าเกิดเราทำการล้วงรูเนี้ย 65 มิลครับ มันจะไม่ขาดนะครับ บางตัวได้ถึง 66 67 บางตัวนะผมก็เจอมาบางตัวมัน 67 มันก็ไม่ขาด แต่บางตัวมันก็ขาดครับ อันนี้ใน ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ผมเจอแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าสมมติเราจะทำลูก 59 มิล เราจะตีปลอกเท่าไหร่ดีนะครับ แล้วเราต้องล้วงแคร้งเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ก็ 6566 ล้วงได้ครับ ไม่ขาดนะครับ มันก็จะเนื้อตรงนี้มันก็จะเหลือเยอะ ข้างนี้ก็จะเหลือเยอะนะครับ เหมาะสำหรับลูก 59 60 ได้นะครับ ตีปลอกนอกก็อยู่ประมาณ 65 มิลได้นะครับ แล้วก็ล้วง 66 มิลก็ได้ครับ หรือถ้าเราตีปลอก 64 เราก็ล้วง 65 นะครับ ผมก็แนะนำ ไม่ควรที่จะล้วงใหญ่เกินไปนะให้มันพอดีกับปลอกที่เราจะใช้นะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ตอนนี้ฮิตมากเลยเป็น 66 ชัก 5 นะครับ 66 ชัก 5 4 วาล์วนะครับ 66 ชัก 5 ปลอกนอกก็ต้องมีประมาณ 70 นะครับ เราก็จะทำการล้วงตรงนี้นะครับ ให้ได้ 70 นะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคืออะไรไหมครับ เราล้วง 70 หรือ 70.5 ครับ ตรงนี้รูน้ำมันตรงนี้มันขาดนะครับ มันจะทะลุนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดล้วงที่ร้านผมอะผมก็จะทำการเชื่อมแล้วครับ เชื่อมแล้วก็ ทำการล้วงเก็บรูน้ำมันให้ใหม่ครับ มันก็จะเนียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะขาดนะครับ บางคนก็บอกว่าใช้ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่ามันก็ใช้ได้แหละครับ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าด้านข้างนี้มันเหลือน้อยครับ แล้วตรงนี้มันก็ขาดครับ มันบางครับ เวลาเสื้อมันกดไปหน้าสัมผัสมันน้อย ผมคิดว่าในส่วนความคิดส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าถ้าหน้าสัมผัสของเสื้อมันเยอะนะครับ มันก็จะทำให้เวลาอัดน็อตอัดเสาเข้าไปอัดบะเก็งเข้าไปมันก็จะแน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าสัมผัสมันเหลือน้อย มันก็จะบาง มันก็อาจจะมีในเรื่องของการสั่นอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นในความคิดส่วนตัวผมนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับ แต่ถามว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดมันขาดเงี้ย เรามีวิธีการแก้ไขยังไงครับ มีแนวทางยังไงครับ ก็ ผมก็มีการเชื่อมนะครับ <coughs> เชื่อมอย่างนี้นะครับ ก็ สมมุติว่ามันขาดด้านข้างนี้เราก็เชื่อมแค่ด้านข้างก็ได้ครับสองข้างเงี้ยครับ เชื่อมให้มันเต็มนะครับ หรือบางคนแบบทำเผื่อเลยพี่ ผมต้องการความแข็งแรงครับ ผมต้องการให้หน้าสัมผัสมันเยอะๆ มันเต็มๆ กันหัวยกด้วยครับ ก็ทำการเชื่อมหมดเลยครับ เชื่อม ด้านบนครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็เชื่อมด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ อันนี้ครับ ก็ทำการเชื่อมครับ อันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมกันหัวยกนะครับ เชื่อมด้านบนด้านล่างกันหัวยกครับ แต่ถ้าเกิดบางคนที่เรียกว่าเชื่อมกันขาดก็เขาก็จะเชื่อมแค่ด้านข้างตรงนี้ที่มันขาดเนี่ยเห็นรูครับปลายนิ้วผมเนี่ย มันจะขาดตรงนี้ครับนะครับ อันนี้ก็เชื่อมกันขาดแล้วก็ล้วงครับ ก็มันก็จะเป็นเชื่อมมามันก็จะเป็นลักษณะนี้มันก็จะไม่ขาดครับ เนื้อมันก็จะแข็งแรงครับ หน้าสัมผัสมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับอะไหล่เครื่องยนต์นะครับของ รถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นเวฟ125ก็ดีนะครับ หรือ110i ก็ดีครับ หรือ รถที่มันเป็นรถตลาดนะครับในประเทศไทยครับ ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ครับ หรือจะส่งอะไรมาทำก็ยินดีให้บริการนะครับ ที่ไหนไม่รับที่นี่รับนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีปัญหาอะไรสอบถามได้ก่อนครับ มีแอดมินช่วยตอบครับ แล้วก็ ถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอให้เข้ามาสอบถามได้นะครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อหรือจะส่งมาทำผมไม่มีปัญหาขอให้เราเปิดใจมาคุยกันนะครับ ก็ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับทางเพจนะครับ PR Racing Shop นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ PR Racing Channel นะครับผมช่างอ้อมมันโป่งครับ สวัสดีครับ